จริงๆก็เป็น เรื่อง ไปโลกฝนมันแห้ง
กราบ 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 กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ ปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุทธัสสะ ค่ะว่าตามค่ะ อาจริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทุโนพันเต ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทุโนพันเต
ที่ ญาติโยม ได้มาขอขมากรรม โดยกายก็ดีด้วยวาจาด้วยใจก็ดี ที่พลั้งพลาดสับประมาท เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดีหรือความ พลั้งเผลอผิดพลาดเหตุใดเหตุหนึ่งก็ตามจงเป็นอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษ ต่อท่านทั้งหลาย แม้การที่ พระภิกษุสงฆ์ ในวัดวาอาราม เป็นปุถุชน คือผู้ที่ยังมีกิเลสยังต้องฝึกฝนพัฒนากัน ต่อไปยังไม่มีความสมบูรณ์ด้วยสติและปัญญา มีความพลาดพลั้งเป็นไปได้โดยตลอดทางกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ก็จงเป็นอโหสิกรรมด้วยเช่นเดียวกัน โลกนี้จะเป็นอยู่ได้เพราะเหตุแห่งการที่ คนหรือโลกชาวโลกทั้งหลายอยู่ด้วยเมตตา โลโกปถัมภิกาเมตตา อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง
สาธุ
ก่อนที่จะได้ ประกอบพิธี แล้วก็การสรงน้ำพระ ก็จะปรารภให้ฟังถึงเหตุผลบางประการ ที่เราควรจะรับทราบร่วมกัน การทำอย่างนี้แม้จะทำมานานแสนนาน แต่ว่า หลายๆเรื่องมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัย ซึ่งเดิมทีมันอาจจะไม่มีแต่ปัจจุบันมันก็มีแล้ว ถ้ามีในทางที่ดีมันก็ดี ถ้าในทางที่มัน เป็นไปตามความต้องการของจิตใจ ที่ประกอบไปด้วยกิเลส เป็นเหตุนำนี่ก็ไม่ใช่สติปัญญานำ ก็นำไปสู่ความเสื่อมความเสียหาย ในอนาคตหรือระยะยาว เช่นว่าการที่เรา มีการ รักษาประเพณีสงกรานต์เนี่ยมาเรื่อยๆในยุคอดีตมันก็คงจะแตกต่างกันบ้างกับยุคปัจจุบัน เช่นการสรงน้ำการอาบน้ำคนแก่คนเฒ่ารดน้ำ ต่างๆอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มีโดยทั่วไป เวลาคนก็จะเล่นเขาก็เล่นแบบมีมารยาท เล่นแบบดีแบบงาม ไม่เอาในเรื่องของการ ล่วงล้ำก้ำเกินหรือการเอารัดเอาเปรียบ ในทางเพศหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้ามีก็จะถูกสังคมตำหนิติเตียนว่าเป็นการทำไม่เหมาะ อันนี้ก็เรียกว่าสังคมเป็นกรอบเป็นกรอบ ช่วยกันป้องกันในทางศีลธรรม แต่ชักช่วยกันสนับสนุน ในเรื่องที่มันเสียเรื่องที่ผิดมันก็เกิดมาตรฐานขึ้นมาใหม่ ในที่สุดอาธรรมมันก็กำเริบพุทธเจ้าท่านว่า เพราะฉะนั้นบางอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงแต่ส่วนที่เรารักษาเอาไว้นี่ก็ยังรักษาอยู่ เช่น วันสงกรานต์ก็คือสรงน้ำพระ พระในที่นี้ก็หมายถึงพระพุทธรูป ซึ่งเป็นพระประธาน นี่เราก็สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล นอกจากนั้นก็คือการ สรงน้ำพระพระภิกษุสงฆ์ หรือสามเณร อันนี้เราก็ สรงน้ำ เป็นการขอขมาไปในตัวด้วย เป็นการร่วมแรงร่วมใจสามัคคี ความรักที่มีต่อวัดวาพระศาสนากับญาติกับโยม ศาสนาต่อคนคนต่อศาสนา เรียกว่าเอาคนเอาไว้ในประเพณีเอาไว้ในบุญ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วนี่ดูสังคมจะหลงเหลง และสังคมมันก็จะถดถอยไปเรื่อย แบบไม่มีเครื่องยึด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นลิ่มสลักใจของสังคม ประการหนึ่ง แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าถามว่าที่เราทำนี่มันอยู่ในหลักไหนของพุทธศาสนา ที่ท่านสอนเอาไว้ ก็คืออยู่ในหลักของสิ่งที่เรียกว่าเชษฐาปจายิกธรรม เชษฐาปจายิกธรรมเรียกว่าการมีความเคารพ ต่อบุคคลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าผู้ใหญ่ด้วยวัยก็อย่างเช่นอายุมากกว่าเรา คนโน้นเป็นปู่ย่าตายาย นี่เป็นลุงเป็นป้า เป็นน้าเป็นอา ถ้าคนมันเสมอกันเนี่ยคิดว่าคนเหมือนกันเสมอกันเป็นผู้ชายเหมือนกัน เกิดก่อนกันพ่อปานนั่นละ เกิดอย่างอะ ใหญ่ย้อนกินเขาเฒ่าย้อนอยู่ดน ถ้าไปขึ้นแต่จังสั้นเนี่ยอุ้ย สังคมนี่มันกระด้างหมดเลยเด้ บ่ฮู้จักผู้ใดเป็นคนใหญ่คนน้อยเด้ เป็นแบบนั้นมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นก็ สัตว์มันก็ยังมีเจ้าป่า นกอินทรีก็เป็นเจ้าเวหา ปลาฉลามก็ยังเป็นเจ้าแห่งน้ำ คนมันก็ยังมีเจ้าหมู่เจ้าคณะท่านว่า ถ้าอยู่กับคนที่เสมอกันมันเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านว่านะ เสมอกันหมดนี่ ที่นั่งๆอยู่นี่บ่มีผู้ใด สูงกว่าผู้ใด พระก็ศีล227คือกันว่าซั่นหัวโลนคือกันบวชมุนอุ้ยปุ้ยบัดนี้บ่ฮู้ผู้ใดสิฟังผู้ใดจังซั่นมันก็ต้องมีหลักมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์องค์เจ้ามีนี่แหละมันจึงอยู่ได้นะเชษฐาปจายิกธรรมบางคนก็ เคารพน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยวัย ด้วยชาติบัดนี้ชาติคือเกิดในตระกูลสูง เกิดในตระกูลสูง คือคนที่เขาผู้ดีมีสกุล พวกนั้นก็ด้วยบุญเขาเหมือนกัน เมื่อคืนเห็นน้องปุ๋ย ไล่โทรมาไล่มา มาพักอยู่แถวแถวศรีสะเกษบอกว่าพาเจ้านายมา พาเจ้านายมาติดตามเจ้านายมา ก็เลยบอกว่าเจ้านายใดล่ะก็เลยพอหูเข้าๆอยู่ ผู้นี่แม่นบ่นะ เจ้าข้าบ่นะ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่เป็นระดับเชื้อเจ้าชาววังแต่เขาบ่เปิดเผยดอก เขาไปติดตามไปพักอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่ศรีสะเกษ ไอ้ประเภทนี้เขาเรียกว่าประเภทของ คนที่ เป็นเกิดในชาติชาติวุฒิเจริญด้วยชาติ วันนี้คุณวุฒิวันนี้ คุณวุฒิ อย่างคนที่มีคุณสมบัติมีคุณอุปการต่อพระศาสนาบ้านเมือง อันนี้ เกิดว่าสูงสูงคือกัน อยู่ในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ก็เป็นประโยชน์เอาทีนี้ผ่านไป กิจกรรมวันสงกรานต์ก็ทำประเภทนี้ สองก็คือการสมัยเดิมที่เราจะเห็นว่านี่ก็เขาทำอย่างนั้น เขาจะมีการบุญประเพณีเจดีย์ทรายเห็นป่ะเนี่ย ก่อเจดีย์ทราย เพื่อบูชา พระรัตนตรัย นี่ ต่อไปก็อย่างอีก ไปก็คือการทำบุญที่โยม พี่แสงเราบอกว่าหนึ่งอาตมาคิดจริงสิ ฟังแล้วก็ ปีหน้าปีฮื้อเฮ็ด หรือปีนี้ก็ท่านได้ผล ปีหน้าก็ลองคิดเบิ่งว่าโอกาสที่ดีที่สุด ในช่วงที่สิทำบุญ เอากระดูกพ่อกระดูกแม่หรือว่ารูปถ่ายของพ่อของแม่ปู่ย่าตายาย มาทำบุญอุทิศให้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปีใหม่ไทยเขาเอิ้นว่าปีใหม่ไทยสงกรานต์นี่นะ บ่มีช่วงใดที่สิเป็นช่วงที่สิเหมาะ สำหรับช่วงนี้อีกแล้วเนื่องจากว่า พี่น้องลูกหลานของเฮานั้น พากันมาจุ่มกัน มาสงกรานต์บัดนี้ เมื่อเป็นจังซั่นก็ เฮือนนั่นเฮ็ดนิมนต์พระไปเฮือนนี่เฮ็ดนิมนต์พระไปลำบากที่สุดแต่แม่นพระนี่ล่ะบัดนี้ โยมนิมนต์ไปได้บัดนี้ ตอนเช้าไปสันเพสันจังหันอยู่นี้ พระก็อิ่มท้องบ่แห้งเลย พอแต่ตอนเพลหลังจากนั้นอีก2 ชั่วโมงบัดนี้ ไปสันเพลเฮือนนั่นน่ะพระก็เริ่มสิจุกแล้วเด้บัดนี้ อ้าว มื้ออื่นอีกบัดนี้ ผู้นั่นไอ้ผู้นี้ไอ้แบบนี้มันพร่ำเพรื่อแบบนี้มันก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าสิเป็นการดีเนี่ยอาตมาว่า เอากระดูกพ่อกระดูกแม่ลูกพ่อแม่พี่น้องพุ่นอยู่ศาลาเต็มจักพี่น้องของผู้ใดเนี่ย ห้องบ่แม่นห้อง เวิร์กเวิร์กอยู่พุ่นบ่อยู่ศาลาบ่ เพิ่นน่ะอยู่ศาลาใหญ่เต็มอยู่300 400คนพุ่นน่ะ ในหมู่บ้านเฮาถึงตายตั้งแต่40-50 ปีที่แล้ว ทางตายระยะไกลๆนี่เพิ่นเอาลูกไปติดไว้พูนบักอย่างหลาย โอกาสดีที่สุดที่จะทำบุญอุทิศให้แม่น มื้อเทศกาลสิล่ะจังซั่นก็จังว่าต่อไปนี่ ลูกหลานมาแล้วก็พากันมาบังสุกุลให้เล่า เดี๋ยวมาแลงหลังทำวัดแล้วก็จะ สวดมาติกาให้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เล่าพาลูกพาหลานพาพี่พาน้อง เป็นหยังจะอยากให้เฮ็ดจังซี่ ก็อยากให้เกิดการ รวมกันของ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีโอกาสได้ มาวัดมาทำบุญให้พ่อแม่พี่น้องของเจ้าของนำ ที่ล้มหายตายจาก บ่แม่นเฮ็ดสะใส่ เฮ็ดไผเฮ็ดมันก็ได้อยู่แต่ก็เฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดนำ ดีที่สุดง่ายที่สุดปฏิบัติง่าย อาตมาว่าเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญต่อไปนี้ก็ พระสงฆ์ ก็จะได้ให้พรเป็นที่เสร็จสรรพแล้วก็จะให้ได้สรงน้ำเนาะ สรงน้ำก็เริ่มต้นที่พระนี่แหละสงฆ์ แล้วก็ สามเณรสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็ให้พระสรงน้ำพระ
โตภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิอาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ครับพี่น้องเราก็เก็บสาดไปเด้อครับสาดสิเปียกเลย ผมมึงแล้วว่าพี่น้องคงสิบ่แห้งไปเฮือนดอก คือสิเปียกอยู่สุคนเนาะ
เก็บสตาร์ทรถไปเลยวะ ฮะ เออ นั่นแหละ ในขณะชุดนี้มันนั่งอยู่นี่ละให้มันนั่งอยู่นี่ละ ไอ้สิ่งต้มน้ำมันก็รีบเฝ้าครับเดี๋ยวมันห้องให้ ก็เรียกห้องให้ ปัญญา เข้าตรงเนื้อไหมปัญญาของคนใหญ่ตรงเนื้อของไหม
โยมชาย ปิดของอาตมา ที่สงกรานต์พอเบาพอ อยู่ข้างหลัง
เปิดยังไง ใจดี
เด้อ เด้อ จีวรไม่อยู่
พิซซ่าได้ไหม ไม่ต้องกลับ เพราะว่าไม่ต้องกลับ
มันไม่ละมันก็เริ่มไม่ขาย
เหลือกล่องเนี่ย
เพราะว่าผ้ามันจะขาดด้วยนะ
ลองพูด ลองว่าดูดิ ให้พรยังไง อยากได้อะไร อยากได้ฟุตบอล
ดังยังดังนี่
อ้าว
บอกเณรให้เณรนั่งก่อน ให้เณรนั่ง เณรเขาไม่เข้าใจว่าไหน นั่งโยมจะสง
ครับ ลูกสามเณรนะครับ เมื่อรดครูบาอาจารย์แล้วก็นั่งเก้าอี้ ญาติโยมก็จะได้รดน้ำดำหัว ครับ นิมนต์นั่งกันหน่อย ครับ ให้ผู้น้อยย่างก่อนเด้อ คนเฒ่าน้ำคนก็ได้ดอก บ่ต้องรดก็ได้ เราหนาวเรา ครับ เอา ถ้าเป็นไปได้ก็สีกลมๆ จักหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเนาะ พี่น้องคือสิฟ้าว ฟ้าวก็สีกลมๆ เข้ามาทำความเคารพ เคารพอยู่ในใจเหรอครับ มันอยู่ที่ใจ ตัวเป็นนายใจเป็นแหล่ง ครับ ท่านผู้สูงอายุก็พวกหดน้ำครูบาอาจารย์ แล้วก็ เรียนเชิญนะครับนั่ง ถัดไปจากลูกเณรครับเพื่อลูกหลานนะครับจะได้รดน้ำดำหัวขอพรในปีใหม่ นะครับปีนี้ก็เท่าไรเรา67แล้ว ครับยังบ่ทันเฒ่าเท่าไรหรอกปีหน้าเฒ่ากว่านี้ นะครับเพื่อบ่ให้มันเปียก ถ้าเปียกแล้วก็สิมีคนขา ครับก็ยินดีขอบคุณ พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญเพิ่นว่าสัตว์ครูบาว่านะครับ เมื่อนี้ก็รู้สึกว่าพี่น้องนะครับยิ้มแย้มต้องนำคุณพ่อคุณแม่ นะครับขอพร ไม่แห้ง ให้กำลังแข็งแรงอายุ คนเฒ่าก็ให้เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลาน นะครับลูกหลานก็ให้เป็น ตัวที่เพิ่งเป็นตัวเพิ่งของพ่อของแม่ นะครับ ดูแล ยามเช้ายามแลงยามอยู่กินนะครับ อยู่ทุกมื้อก็ต้องใส่ทุกมื้อกินทุกวันนะครับสั้นๆกัน นะครับเพื่อ เป็นความ กตัญญูหรือว่าเป็นความในชีวิต การครองเรือนครองชีวิตนะครับแต่ต้องอาศัย ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ พ่อก็อาศัยลูกลูกอาศัยพ่อ ครับลูกควรที่ดูแล พ่อแม่นะครับ คือพระในบาท